มาชมบรรยากาศตอนเย็นนะคะ แดดลมลมตกดู ต้นไม้ อากาศดีค่ะ ตอนเย็นก็ลมพัดเย็นนะคะ เราจะไปเดินเล่นชิวๆกันนะคะ ไปกันค่ะ มาดูพระอาทิตย์ตกดินแต่ว่า บ้านบังเนี่ยมองไม่เห็นเลย โน่นนะคะ เห็นไหม ตรงบ้านหลังบ้านนะ ก็จะเป็นพระอาทิตย์ตกดินนะ มันตกดินอยู่ตรงนั้น เราก็มองไม่ค่อยเห็นแหละ มันตกดินหรือยัง มันยังไม่ตกดินนะคะ แต่มันก็ต่ำมากแล้วแหละ นี่ก็บ้านคนเนาะ มันรกเนาะตรงนี้นะ มันก็เลยแบบว่า แต่ก่อนมันก็ไม่ได้รกมากนะคะ แล้วตอนนี้ทำไมมันรกจังเลยเนาะ ดู รกสุดๆไปเลย นี่ ทุ่งนา เดินมาแป๊บเดียวก็เป็นทุ่งนาแล้วนะคะ ข้างด้านนั้นก็เป็นถนนเห็นไหม ลมพัดเย็นดีจังเลย ดูต้นไม้ตรงนี้ มืดเลยนะคะ เป็นโพรงเลยเห็นไหม มันเป็นโพรงเลย ดูทางด้านนี้บ้าง หมาจะกัดไหมนะ เดินมาด้านนี้นะ กลัวหมากัดจังเลยดู เดินมาทางด้านนี้บ้างดีกว่า มีบ้านหลังหนึ่งนะคะ เห็นไหมบ้าน เห็นบ้านไหม ข้างในมีบ้านอยู่หลังหนึ่งเนาะ บ้านหลังใหญ่มากเลยนะ แต่ว่า ไม่มีคนอยู่นะคะ มีคนอยู่ไหม เดินมา บ้านข้างใน บ้าน เราจะไปถ่ายดูสิว่ามันมีคนอยู่ไหม โอ้ ลมลมลม ดูบ้าน บ้านเห็นไหม บ้านหลังใหญ่มากเลยแต่ว่า มีตุ่มน้ำด้วยนะคะ เจ้าของบ้านเขา เสียชีวิตแล้วไปกันค่ะ ถึงจะเป็นกลางวันพวกนางก็กลัวนะคะ ไปกันค่ะ ดูต้นไม้ ต้นไม้เต็มเลยอะค่ะ เจ้าของบ้านเขาเสียชีวิตแล้วค่ะ เสียชีวิตหมดแล้ว เหลือแต่ลูกแต่หลานเขาแต่ว่าไม่มีใครมาอยู่เนาะ นั่นแหละ เดี๋ยวพวกนางจะถ่ายให้ดูอีกมุมหนึ่งนะ พวกนางก็ไม่กล้าเดินไปเพราะว่ามัน มีหมาด้วยนะกลัวหมากัด ใช่ค่ะ มอเตอร์ไซค์ก็มาขอหลบๆหน่อย กลัวมอเตอร์ไซค์ชนเนาะ นี่แหละเห็นไหม ปกคลุมไปด้วยต้นไม้เต็มเลยนะคะ มีแต่ต้นไม้เนาะ แต่บ้านก็ยังอยู่ในสภาพ ที่แบบว่าเขาทาบ้านหลังสีขาวเป็นบ้านไม้ข้างใน บ้านหลังใหญ่มากเลย พวกนางว่าทุกอย่างก็คงจะเหมือนเดิมไม่มีใครเอาอะไรไปหรอก เสื้อผ้าตู้อะไรเงี้ยก็คงอยู่เหมือนเดิมนะ บ้านไม่มีคนอยู่ก็อย่างนี้นะคะ หลังใหญ่แค่ไหนก็น่ากลัวถ้าไม่มีคนอยู่เนาะ ตรงนี้ก็เป็นโพรงนะคะเนี่ยตรงนี้ก็เป็นโพรงเนาะ ทำไมตรงนี้มันเป็นโพรงได้เนาะ ตรงนี้เป็นโพรงดูสิ นี่ก็เป็นกอไผ่ กอไผ่กอไผ่ ดูสิคะ ดู ต้นไม้สูงขึ้นไปแบบนั้น งานจะแพนกล้องให้ดูเนาะ เดี๋ยวเราไปดูอีกมุมดีกว่าว่ามันเป็นยังไงเนาะ ไปดูกันค่ะ มีแต่ต้นไม้ เต็มเลยนะคะก็ไม่มีใครมาทำความสะอาดอะไรหรอกเพราะว่าไม่มีคนอยู่เนาะ ก็ต้นไม้เยอะแบบนี้แหละ ต้นไม้จะปิดถนนอยู่แหละ บ้านร้าง ถ้ามืดๆกุ้งนางก็ไม่กล้าเดินมาหรอกนะคะกุ้งนางกลัว ดูลมพัดลมพัด ลมพัดเย็น เดี๋ยวบ้านหลังนี้ก่อน บ้านหลังนี้เขาก็นึ่งข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเนี่ยเขานึ่งข้าวอะไรเห็นไหม ควันไฟ เดี๋ยวกุ้งนางจะให้ดูอีกมุมหนึ่งนะคะ มุมหนึ่งจะมองเห็นไหม ดู บ้านหลังใหญ่มากจริงๆนะคะ แต่ไม่มีคนอยู่เลยนะ เป็นบ้านไม้หลังใหญ่นะ ตอนกุ้งนางเด็กๆกุ้งนางก็เคยเดินมานะบ้านหลังนี้นะ แต่ตอนนี้นะ เขาเสียชีวิตหมดแล้วเนาะ เหลือแต่ลูกแต่หลานเขา ลูกหลานเขาก็ไม่มาอยู่นะคะเขาไปอยู่ที่อื่นกันหมดเนาะ บ้านก็เลยไม่มีคนอยู่ก็เลยเป็นแบบนี้แหละ ก็เป็นที่ดินของเขานะคะเนี่ยกว้างมากเลยที่ดินเขาหมดเลยนั่นน่ะ บริเวณบ้านเขาก็กว้างนะคะ แต่ว่าตอนนี้เป็นต้นไม้ขึ้นเต็มหมดแล้วเนาะ สภาพบ้านข้างนอกสีอะไรก็ยังเห็นเป็นสีขาวอยู่นะคะเห็นไหม เห็นแบบๆเนาะเนี่ยมองเห็นไหมคะ นกร้อง เนี่ยค่ะ ได้ยินเสียงนกร้องไหม นกร้อง บ้าน ก็ประมาณนี้นะคะบ้าน ประมาณนี้แหละเนาะ งานจะถ่ายให้ดู บ้านช่องก็ ตรงนี้เป็นยุ้งข้าวนะคะหลังคานี่เป็นยุ้งข้าวของเขานะคะ ยุ้งช้างเนาะ นางก็ไม่กล้าเดินไปไหนไกลหรอกกลัวหมาเนาะ หมามีทุกบ้านเลยนะคะ หมามีทุกบ้านเลย เนี่ยค่ะ เดี๋ยวฝั่งนี้บ้าง เนี่ยตรงนี้ที่เราเดินไปเนาะ เห็นไหมหมามันเริ่มออกมาแล้ว หมาเฝ้าหน้าบ้านทุกบ้านเลยนะคะ ก็ไม่กล้าเดินไป แต่ก่อนกุ้งนางก็มีนะคะหมาแต่ว่าตอนนี้ก็หมากุ้งนางก็ไปอยู่ดาวหมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาไปอยู่ดาวหมาแล้ว ดู บ้าน ถนน เดินกลับกันค่ะ เย็นแล้วนะ เดินเล่น เดี๋ยวพรุ่งนี้กุ้งนางจะพามาเดินเล่นใหม่นะ นี่ค่ะ ทางเดินกลับบ้าน อู้อู้อู้อะไร เห็นไหมหมามันมาเลยเห็นไหม เดินผ่านหน้าบ้านไม่ได้เลยหมาจะกัดเอานะคะ หมาดุมากแถวนี้นะ อันนี้ต้นชะอมนะคะนี่ ต้นชะอม ใครไม่เคยเห็น มันก็จะเป็นหนามๆแบบนี้แหละ เอาไปทานกับขนมจีนนะคะ อร่อย นี่ก็กระถินเนาะ มันคล้ายๆกัน แต่ว่าต้นกระถินเนี่ยมันจะไม่มีหนามเนาะ แต่ว่าชะอมเนี่ยต้นมันจะมีหนาม แต่ถ้าเกิดใครไม่เคยทานก็ทานไม่ได้หรอก เพราะว่ากลิ่นมันแรงเนาะชะอมอะ ไปค่ะ ไปกันค่ะ ดูนกดูนก นกบินกลับรัง นกบินกลับรังดู บินว่อนเลยนะนกเนี่ย บินกันว่อนเลยนะ บินสบายใจเฉิบเลยนะดู หายไม่ได้หรอกเพราะมันอยู่สูงเนาะนกบินสูง บินข้ามหัวกุ้งนางไปแล้วก็บินข้ามหัวกุ้งนางมาอย่างนี้แหละ บินสบายใจ บินเล่นสบายใจเลยนก บินเล่นสบายใจเลย กุ้งนางก็ปิดคลิปนะคะ บ๊ายบายค่ะ